สวัสดีครับพบกับช่องชาวนาพาทำสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มาดูวิธีการ ลากต้นไม้นะครับ ต้นไม้นี้มันอยู่ตามมุมคันนานะครับ เราจะใช้ใบมีดดันมันก็ดันยากนะครับ เราก็เลยใช้สลิงลากออกมานะครับ ลากออกมา ใกล้ๆแล้วก็มาดันอีกทีนะครับ ก็เป็นวิธีการย้าย ต้นไม้ออกจากแปลงของเรานะครับ เพื่อให้เราสะดวกในการทำการไถนะครับ ก็ตอนแรกผมก็พยายามจะใช้ใบมีดดันนะครับ เพราะว่าขี้เกียจลงจากรถลงไปลงมานะครับ ก็ เปลี่ยนสลิง มัดสลิง ดึงสลิงนะครับ ก็ขี้เกียจเหมือนกัน ก็ทำไม่ได้ครับ ก็เลยต้องใช้สลิงอยู่ดีแหละ ก็เลยวันนี้ต้องขนสลิงมาจากที่บ้านนะครับ ก็เลย เอามาดึงออกนะครับ ไม่งั้นก็งานไม่เสร็จครับ เพราะว่ามันอยู่ตรงมุม ที่นาพอดีนะครับ มันก็ทำอะไรยากนะครับ เพราะว่าเราจะข้ามไปนาอื่นก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมี แปลงปลูกข้าวอยู่ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับ ก็เดี๋ยวไปเหยียบข้าวก็เสียหายอีก ก็เลยต้องใช้วิธีนี้แหละครับ ใช้สลิงดึงเอานะครับ ก็แปลงนี้เป็นนา 12 ไร่นะครับ ก็ จะไถปลูกยูคาลิปตัสทั้งหมดเลยทั้งแปลงนะครับ 12 ไร่นะครับ ไม่ทำนาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บสลิงก่อนนะครับ มาทีนี้เรามาดู วิธีการนะครับ เราก็ หลังจากนั้นเราก็ดันเลยครับ เนี่ยดัน การดันก็ ค่อยๆดันนะครับ จาก ซ้ายที แล้วก็ขวาทีนะครับ หรือว่าถ้ามันดันได้เต็มลำก็เราดันตรงกลาง ถ้ามันไปแล้วก็เราก็ดันไปเลยนะครับ แต่อันนี้มันมีง่ามไม้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมต้องดันให้มันได้ตำแหน่งที่เราจะ ดันขึ้นไป เก็บก่อนนะครับ อันนี้เราตั้งลำแล้วก็ดันเลยครับ สังเกตจะมีกิ่งไม้ที่ผมลากมาทั้งหมดนะครับ มันก็จะไปกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ดันขึ้นนะครับ อันนี้ขึ้นคันนาไม่ได้นะครับ ทีนี้เราก็มาดันข้างนะฮะ เอาข้างขึ้นก่อนนะครับ ขึ้นทีละข้างก็ได้ครับ สังเกตดูครับ เนี่ยขึ้นทีละข้าง เพราะว่านานี่มันลื่นนะครับ มันเสยขึ้นทีเดียวไม่ได้นะครับ เนี่ยเราก็เสยขึ้นเลยเนี่ย แค่นี้ครับ ก็ เสร็จแล้วครับ เนี่ยก็ดันข้างให้มันตกลงไปอีกนะครับ ท่อนไม้นี่เดี๋ยวก็มีคนมาเก็บไปทำฟืนเองนะครับ ก็เสร็จงานเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องชาวนาพาทำสวนของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ